ในยุคที่องค์หลวงปู่มั่นยังทรงธาตุทรงขันธ์อยู่นั้น ได้มีพระสงฆ์องค์เณรเข้าฝากตัวเป็นลูกศิษย์ปฏิบัติภาวนากับองค์ท่านมากมาย แต่ละรูปล้วนตั้งใจประพฤติปฏิบัติขัดเกลาตนเพื่อเข้าถึงความหลุดพ้น โดยมีพ่อแม่ครูอาจารย์คือองค์หลวงปู่มั่นเป็นแบบอย่างทางดำเนิน หลายต่อหลายรูปสามารถพัฒนาจิตจนเข้าถึงภูมิธรรมขั้นต่างๆได้อย่างน่าพอใจ องค์หลวงปู่มั่นเองท่านก็ทราบถึงความเป็นไปของลูกศิษย์ลูกหาท่านได้ส่องญาณเล็งดูอนาคตของลูกศิษย์ลูกหาไว้หมดแล้ว หากมีโอกาสท่านก็จะพูดแยบออกไป เพื่อให้ลูกศิษย์ลูกหาได้รับทราบบ้างตามสมควร ดังเช่นเรื่องที่แอดมินกำลังจะเล่าดังต่อไปนี้ ในตอนเย็นของวันหนึ่ง เป็นช่วงที่หลวงปู่มั่นกำลังสรงน้ำ โดยในวันนี้ลูกศิษย์ที่ได้ทำหน้าที่สรงน้ำให้แก่องค์หลวงปู่มั่นก็คือ หลวงปู่ชอบฐานสโม หลวงปู่ขาวอนาลโยและหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน หลวงปู่ชอบท่านทำหน้าที่นั่งถูขาให้องค์หลวงปู่มั่น หลวงปู่ขาวก็ทำหน้าที่ถูแขนให้ ส่วนหลวงตามหาบัวนั้นก็ทำหน้าที่ถูหลังให้ ขณะที่กำลังสรงน้ำอยู่นั้นองค์หลวงปู่มั่นได้พูดกับลูกศิษย์ทั้งสามว่า ท่านชอบ ท่านขาว ท่านมหา พวกท่านทั้งสามในอนาคตการข้างหน้าจะได้เป็นครูบาอาจารย์ของหมู่คณะและประชาชน เป็นที่พึ่งของบริษัทบริวารได้ ไอ้เฒ่าคนนี้ก็นับวันจะแก่ชราลงไปเรื่อยๆ การเทศนาว่าการก็เริ่มไม่เต็มที่แล้ว เพราะธาตุขันธ์ไม่ค่อยเอื้ออำนวย ภาระต่างๆในพระศาสนา ต่อไปพวกท่านทั้งสามนั้นจะได้เป็นผู้ดูแลสืบทอดแทนเรา เราขอฝากพวกท่านดูแลภาระพระศาสนาต่อจากเราด้วยนะ มีสัตว์โลกอีกมากมายทั้งหยาบทั้งละเอียด ที่รอคอยการสงเคราะห์จากพวกท่านอยู่ ไอ้เฒ่าคนนี้จะอยู่ได้สักอีกกี่วัน ไอ้เฒ่าจะตายวันตายพรุ่งไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ องค์ท่านหลวงปู่มั่นไม่เคยพูดแบบนี้ให้ท่านทั้งสามฟังมาก่อน นี่เป็นการพูดแบบเปิดเผยเป็นการเฉพาะเท่านั้น เมื่อหลวงปู่มั่นพูดเช่นนี้แล้ว หลวงปู่ชอบฐานสโมท่านก็ทราบได้ในทันทีว่า นี่คือการส่งสัญญาณว่าองค์ท่านเตรียมจะละขันธ์เข้าสู่นิพพานแล้ว หลังจากสรงน้ำให้องค์หลวงปู่มั่นเสร็จ หลวงปู่ขาวก็ได้นำเรื่องนี้มาปรึกษากับหลวงปู่ชอบยังที่พัก หลวงปู่ขาวถามหลวงปู่ชอบว่า ที่ท่านอาจารย์ใหญ่มั่นพูดแบบนี้ ท่านอาจารย์ชอบเข้าใจว่าอย่างไร หลวงปู่ชอบได้ตอบหลวงปู่ขาวสั้นๆว่า พ่อแม่ครูอาจารย์มั่น ท่านปลงอายุสังขารแล้ว ต่อจากนี้ไปอีกไม่กี่ปีหรอก ท่านอาจารย์ใหญ่ท่านจะนิพพาน ต่อมาหลวงตามหาบัวก็ได้นำเรื่องนี้มาเรียนถามหลวงปู่ชอบเช่นเดียวกัน หลวงปู่ชอบท่านก็ได้บอกหลวงตามหาบัวเหมือนกับที่บอกกับหลวงปู่ขาว แต่หลวงตามหาบัวท่านมีข้อสงสัยเพิ่มขึ้นอีก คือสงสัยในเรื่องที่หลวงปู่มั่นท่านฝากภาระพระพุทธศาสนาไว้ให้ท่านทั้งสามได้รับช่วงต่อจากองค์ท่าน เมื่อเกิดความสงสัยจึงอยากจะให้หลวงปู่ชอบท่านช่วยอธิบายให้เกิดความกระจ่างยิ่งยิ่งขึ้นไป หลวงปู่ชอบท่านจึงได้อธิบายให้ความกระจ่างแก่หลวงตามหาบัวว่า ท่านมหาบัวต่อไปภายภาคหน้า ท่านต้องเป็นผู้ที่มีความสำคัญในพระศาสนา ถ้าไม่เช่นนั้นท่านอาจารย์ใหญ่ท่านจะไม่มอบหมายภาระพระศาสนาให้หรอก ท่านอาจารย์ใหญ่ท่านรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับใคร ใครสำคัญใครไม่สำคัญ วันนี้ท่านมหาบัวอาจจะยังสงสัยอยู่ แต่ในวันข้างหน้าโน้น ท่านมหาบัวก็จะรู้เองหรอกว่าอะไรคืออะไร ผมพูดแค่นี้ ท่านมหาคงจะพอเข้าใจอยู่ดอก ให้ท่านจำเอาไว้นะว่า ท่านอาจารย์ใหญ่มั่นนั้น เมื่อท่านได้กล่าวอะไรออกมาแล้วจะไม่เป็นอย่างอื่นเลย และแล้วต่อมาเรื่องที่หลวงปู่มั่นพูดไว้ก็เป็นความจริง หลวงปู่ชอบ หลวงปู่ขาวและหลวงตามหาบัว ท่านก็ได้เป็นพ่อแม่ครูอาจารย์ผู้มีชื่อเสียงโด่งดัง เป็นที่รู้จักของคนทั่วประเทศ เฉพาะอย่างยิ่งท่านทั้งสามนั้นได้เป็นผู้นำในการเผยแผ่พระสัทธรรม ตามปฏิปทาแห่งองค์หลวงปู่มั่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีผู้รู้แจ้งเห็นจริงในสัจธรรมเพราะปฏิบัติตามคำสอนของท่านทั้งสามมากมาย ถือว่าท่านทั้งสามนั้นได้สานต่อภาระแห่งพระศาสนา ต่อจากองค์หลวงปู่มั่นผู้เป็นครูบาอาจารย์ได้อย่างยอดเยี่ยม สามารถขยายสาขาแห่งวงกรรมฐานออกไปอย่างกว้างขวางตราบเท่าทุกวันนี้ เราจะสังเกตได้ว่าในครูบาอาจารย์ทั้งสามท่านนี้ เวลามีเรื่องอะไรที่คาดเดายากเกิดขึ้น หลวงปู่ขาวและหลวงตามหาบัวก็มักจะไปถามไถ่และปรึกษากับหลวงปู่ชอบอยู่เสมอ นั่นเป็นเพราะว่าองค์หลวงปู่ชอบนั้นท่านเป็นพระที่มีญาณหยั่งรู้ มีพระจิตวิชาที่ว่องไว เรื่องอะไรที่ไกลเกินตัวจึงต้องถามจากท่าน ให้ท่านได้ช่วยไขให้จึงจะได้รับความกระจ่างแก่ใจ เช่นเดียวกับที่วัดป่าบ้านตาดภายใต้การดูแลขององค์หลวงตามหาบัว เวลามีเรื่องลึกลับซับซ้อนเกิดขึ้น ซึ่งเกี่ยวกับองค์หลวงตาโดยเฉพาะ พระในวัดป่าบ้านตาดก็มักจะไปเรียนถามหรือปรึกษาหารือกับองค์หลวงปู่ลีกุศลธโร เพราะองค์หลวงปู่ลีนั้นท่านมีญาณหยั่งรู้ว่องไวนั่นเอง ขอบคุณที่สละเวลาในการรับชมรับฟังนะครับ วันนี้คลิปสั้นมากแต่ก็ทำให้เรารู้ถึงปฏิปทาของครูบาอาจารย์วัดป่ากรรมฐาน อันอาจจะนำมาซึ่งศรัทธาแก่ผู้ได้ยินได้ฟังไม่มากก็น้อย ท้ายสุดนี้แอดมินขอฝากเพื่อนๆผู้รับชมรับฟังทุกท่าน ให้ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องเล็กๆช่องนี้ให้ด้วยนะครับ ถ้าใครยังไม่กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอความสุขความร่มเย็นเห็นธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ฟังทุกท่าน ลาทุกท่านไปด้วยคำว่าสวัสดีครับ